เราไปกันต่อถึงสถานการณ์ ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับประเทศไทยอยู่ดีนะครับเรากำลังพูดถึงสถานการณ์สู้รบในพม่าซึ่งวันนี้เป็นหมุดหมายที่สำคัญที่มีการปักหมุดเอาไว้แหละครับว่าไทยจะเริ่มต้น การส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับประชาชนชาวพม่าผ่านสภากาชาดพม่าภายใต้ข้อริเริ่มการยกระดับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชน ตามแนวชายแดนไทยพม่านะครับโดยในวันนี้สภากาชาดไทยได้ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนพม่าผ่านสภากาชาดพม่าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับโดยกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดเป็นผู้แทนสภากาชาดไทยส่งมอบถุงยังชีพจำนวน 4,000 ถุงบรรจุข้าวสารอาหารแห้งของอุปโภคบริโภคอื่นๆสำหรับประชาชนจำนวนประมาณ 20,000 คน ให้กับประธานสภากาชาดพม่าสาขาจังหวัดเมียวดีนอกจากนี้ในพิธีส่งมอบยังมีนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้แทนจากหน่วยงานแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดตากรวมถึงรัฐกะเหรี่ยงรวมถึงผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติหรือว่า R5 Center ร่วมเป็นสักขีพยานโดยภายหลังพิธีส่งมอบขบวนรถบรรทุกสิ่งของได้ข้ามสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2เพื่อตรงไปยังพื้นที่นำร่อง3แห่งในรัฐกะเหรี่ยงโดย R5 Center ของอาเซียนเนี่ยนะครับจะให้การสนับสนุนทางเทคนิคในการสังเกตการณ์การแจกจ่ายถุงยังชีพในพื้นที่นำร่องเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพน่าเชื่อถือและก็โปร่งใสโดยการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือทวิภาคีระหว่างไทยกับพม่าเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนพม่าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบภายในประเทศในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดของพม่าไทยมีความประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ชาวพม่าโดยไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งข้อริเริ่มนี้ก็สะท้อนถึงความปรารถนาดีของไทยต่อประชาชนพม่านะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือใกล้ชิดระหว่างสภากาชาดของไทยอย่างไทยแล้วก็พม่า มีการสนับสนุนดียิ่ง ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการช่วงหนึ่งระบุว่าข้อริเริ่มที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามฉันทมติ 5 ข้อของอาเซียนโดยได้รับการสนับสนุนจากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ ที่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาวเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ส่วนขั้นตอนต่อไปนั้นแถลงการกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าไทยจะหารือกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับแนวทางการยกระดับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อสนับสนุนประชาชนพม่าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในการสู้รบเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยพม่า ซึ่งถ้าใครติดตามมาตลอดเนี่ยครับเราจะชี้ให้เห็นเสมอแหละครับว่าเรื่องนี้แม้ว่าทางการไทยจะได้รับเสียงชื่นชมจากทุกฝ่ายนะครับที่พยายามเข้ามามีบทบาททางมนุษยธรรมแต่ก็มีการตั้งข้อกังวลว่าความช่วยเหลือเหล่านี้จะส่งถึงมือชาวบ้านที่เดือดร้อนจริงหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือกับสภากาชาดพม่าที่อาจเป็นหน่วยงานที่ไม่เป็นอิสระต่อรัฐบาลทหารพม่าอาจจะมีเรื่องการยอมรับแล้วก็การเข้าถึงพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีชาวบ้านเดือดร้อนอยู่ความช่วยเหลือก็อาจจะส่งไปไม่ถึง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาจากหลายฝ่ายนะครับทั้งรายงานที่ระบุว่าทางการไทยเองก็ประสบปัญหาในการประสานงานกับกาชาดพม่าอยู่เหมือนกัน และก็มีกลไกของทหารไทยที่ไปคุยกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่คุมพื้นที่อีกทางหนึ่งไว้แล้วด้วยเพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นสามารถส่งไปถึงชาวบ้าน ในพื้นที่ที่กลุ่มชาติพันธุ์ดูแลอยู่จริงๆ ขณะเดียวกันก็มีข้อเสนอจากฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารออกมาครับ โดยเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาดร.วินยัตเอรัฐมนตรีความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและภัยพิบัติของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติให้สัมภาษณ์ระบุเลยนะครับว่าฝ่ายต่อต้านรัฐประหารได้มีร่างข้อเสนอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเสนอต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยร่างนี้เสนอให้รัฐบาลไทยร่วมมือกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG ก็คือฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารแทนที่จะร่วมมือกับสภากาชาดของพม่าโดยอาจมีองค์กร NGO ระหว่างประเทศร่วมกันทำงานด้วย รัฐมนตรีของรัฐบาล NUG ยังชี้ด้วยนะครับว่าการส่งความช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน 20,000 ชุดเนี่ยที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับยังถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับประชาชนที่อาจมากถึงกว่า 2 ล้านคนที่ต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพม่ายังไม่รวมถึงประชาชนจำนวน 18-19 ล้านคนทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบที่เกิดขึ้นซึ่งที่ผ่านมาผู้ให้บริจาคระดับนานาชาติได้รับรู้ถึงสถานการณ์เหล่านี้และรอจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้าช่วยดังนั้นหากทางการไทยดำเนินการเรื่องความช่วยเหลือข้ามพรมแดนตามกลไกที่เหมาะสมจนหน่วยงานนานาชาติพร้อมช่วยเหลือก็น่าจะไม่มีข้อกังวลเรื่องของงบประมาณครับ นี่ เราหยิบอีกมุมหนึ่งมาชวนคุยด้วยนะครับเพราะว่าอีกมุมหนึ่งก็คือการตั้งข้อกังวลถึงเรื่องความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่ไทยตั้งหลักเอาไว้ และเรื่องความช่วยเหลือมนุษยธรรมก็เป็นเรื่องที่ดีแหละครับเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความลำบากแต่ว่าก็มีข้อกังวลตามมาว่าจะทั่วถึงหรือไม่ก็เลยมีข้อเรียกร้องจากอีกฝ่าย เสนอให้ร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่แล้วก็เชื่อว่าถ้าไทยดำเนินการตามกลไกที่เหมาะสมนานาชาติก็จะหลั่งไหล ความช่วยเหลือเข้ามาในประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปให้ประเทศพม่าต่อไปนะครับ นี่ก็เอามาอัปเดตกันแล้วก็ชวนคุยกันนะครับว่าตกลงแล้วทุกคนมองว่าไทยควรวางบทบาทในเรื่องของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อย่างไรดี บทบาทไทยช่วยเหลือมนุษยธรรมในพม่าควรเป็นอย่างไรก็เป็นอีกประเด็น ที่ชวนคุยในเชิงรายละเอียดครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.